สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินโลกนะครับวันนี้จะมาเจาะลึกนะครับรายละเอียดข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐนะครับในเดือนธันวาคม 64 นะครับสูงสุดนะครับในรอบ 40 ปีมีอะไรน่าสนใจนะครับ เงินเฟ้อสหรัฐนะครับลอยตัวแต่ 7% เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1982 นะครับโดยการเติบโตนะของราคาผู้บริโภคสหรัฐเนี่ยสูงขึ้นในระดับก้าวย่างที่รวดเร็วที่สุดในเกือบ 4 ทศวรรษ ในเดือนธันวาคม 64 นะครับกระตุ้นความหวาดกลัวนะของเฟดเกี่ยวกับภัยคุกคามจากเงินเฟ้อที่ยกระดับสูงขึ้นและผลที่ตามมานะครับของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับเพิ่ม 7% ปีต่อปีในเดือนที่แล้วนะขยับขึ้นจาก 6.8% ในเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 64 และเป็นการกระโดดก้าวใหญ่ที่สุดนะครับนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับปี 1982 แต่การเพิ่มของเงินเฟ้อนะวัดเดือนต่อเดือนอยู่ที่ระดับปานกลาง 0.5% นะครับระหว่างเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมปี 64 ต่ำลงจาก 0.8% นะครับในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น เงินเฟ้อพื้นฐานนะครับหรือว่า core inflation นะหรือบางทีก็เรียกว่า core CPI นะที่หักเอาค่าอาหารและพลังงานออกไป เพื่อลดการแกว่งตัวนะก็ได้เร่งตัวขึ้นนะยิ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่านะเมื่อเทียบกับการอ่านจากครั้งสุดท้ายมันได้เพิ่มสูงขึ้น 5.5% นะครับอยู่เหนือกว่าก่อนหน้าที่ 4.9% ต่อปีนะซึ่งแปลได้นะว่าเป็นการเพิ่มรายเดือนนะของ 0.6% เป็นครั้งที่ 6ในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานะที่ตัวเลขเกินกว่า 0.5% ตามข้อมูลสถิตินะจากกระทรวงแรงงาน ทางนักวิเคราะห์นะครับชื่อว่าอีลิกนะครับวินโนกาดนะครับนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสที่ Alliance Bernstein นะครับก็กล่าวว่า ไม่มีรายละเอียดใดๆนะของข้อมูลนะที่เสนอแนะว่าเงินเฟ้อเนี่ยกำลังจะจางนะกำลังจะคลายหายไปนะในความหมายทางใดทางหนึ่ง การเพิ่มสูงขึ้นนะครับของบรรดาต้นทุนราคาที่พักอาศัยและราคาต่างๆนะครับของยานพาหนะ ที่ใช้แล้วเป็นตัวสนับสนุนนะส่วนใหญ่ที่สุดต่อการเพิ่มขึ้นนะครับของเดือนธันวาคม 64 ตามข้อมูลทางสถิตินะของกระทรวงแรงงานบรรดาต้นทุนต่างๆของที่พักอาศัยซึ่งได้ไต่สูงขึ้นอย่างคงที่มาในหลายเดือนที่ผ่านมาในเร็วๆนี้ แตะไปที่ 90.4% นะครับในเดือนธันวาคมนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2020 ค่าใช้จ่ายเหล่านั้นนะครับได้เพิ่มขึ้น 1% บรรดาราคารถยนต์ที่ใช้แล้วก็ยังคงต่อเนื่องนะครับที่จะมองเห็นสูงขึ้นกำลังเพิ่มสูงขึ้น 3.5% จากเดือนก่อนหน้านี้ และเกือบ 40% นะครับจากปีที่แล้ว บรรดาราคาพลังงานนะครับร่วงลง 0.4% จากเดือนพฤศจิกายนนะครับ 64 และเป็นการร่วงลงครั้งแรกนะครับในหลายเดือน และราคาแก๊สโซลีนต่างๆนะครับก็ต่ำลงเช่นกัน รวมถึงบรรดาราคาอาหารต่างๆนะครับที่อีกครั้งหนึ่งที่เป็นตัวเลขที่สูงอย่างเป็นประวัติการณ์ ราคาต้นทุน นะครับการทานอาหารนอกบ้านเนี่ยได้เพิ่มสูงขึ้น 0.6% จากเดือนที่แล้ว และ เพิ่มขึ้นนะครับ 6% นะเมื่อวัดเป็นปีต่อปีเป็นการเพิ่มสูงขึ้นนะครับที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมนะปี 1982 ดัชนี อาหารนะครับที่กว้างขึ้นได้เพิ่มขึ้น 0.5% เป็นก้าวย่างที่ต่ำลงมาก ขึ้นกว่านะช่วงเวลาก่อนหน้านี้รวมถึงบรรดานะราคาของต้นทุนเครื่องแต่งกายต่างๆอุปกรณ์ตกแต่งนะภายในบ้านและการดูแลรักษาสุขภาพนะครับก็ได้เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะฮะ ข้อมูลซึ่งถูกปล่อยออกมานะครับจากสถิติแรงงานนะครับของกระทรวงแรงงานนะครับในวันพุธ ออกมาเพียงแค่1วันนะครับตามหลังจากที่ประธานเฟดนะครับเจอโรม พาวเวลนะได้เตือนว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงต่อการฟื้นตัวของตลาดแรงงาน และยืนยันนะครับถึงความตั้งใจ ของทางธนาคารกลางนะครับที่จะปรับลดนะการสนับสนุนทางนโยบายการเงินอย่างรวดเร็ว ทางนายทอมนะครับ พอสเซลี่นะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ที่ RBC Capital Markets นะครับก็กล่าวว่าเฟดในขณะนี้นะตามหลังดังนั้นความเร่งด่วนที่คุณได้ยินในโทนเสียงของพาวเวลต่อเงินเฟ้อก็คือเขากำลังเล่นไล่จับ ดุลยพินิจสำหรับเฟดนะที่จะโต้ตอบต่อเงินเฟ้อเกิดขึ้นหลายเดือนก่อน เขากล่าวว่าเขามองเห็นว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย4ครั้งนะครับในปี 2022 เริ่มต้นในเดือนมีนาคมและในอีก4ครั้งอื่นอีก ในปี 2023 บรรดาเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับได้เริ่มต้นที่จะร่างแบบนะวางแผนของพวกเขาที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากระดับใกล้ศูนย์ต่างๆของพวกเขาเมื่อพวกเขาบรรลุถึงเป้าหมายคู่ของการจ้างงานสูงสุดและเงินเฟ้อซึ่งเฉลี่ยที่ 2% ในเวลาที่ผ่านไป ข้อมูลของเดือนธันวาคม 64 นะฮะแสดงให้เห็นนะสัญญาณต่างๆต่อไปว่า เงินเฟ้อกำลังหอบหิ้วภาคส่วนที่ตัดขวางที่กว้างมากขึ้นของเศรษฐกิจนั้น และอยู่ณความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นของ การกลายเป็นการยึดที่มั่น รวมถึงนะมันจะ รวมถึงนะครับมันจะพอกพูน นะครับ แรง กดดันนะครับที่เพิ่มขึ้นต่อไปต่อทีมบริหารของไบเดนเหนือการบริหารจัดการของพวกเขาทางเศรษฐกิจนะที่กำลังมุ่งไปสู่การเลือกตั้งกลางเทอมนะครับในปี 2022 นี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็ได้เฝ้าดูเศรษฐกิจที่กำลังบูมนะซึ่งได้สร้างงานมากกว่า 6 ล้านตำแหน่งในปีที่แล้วในขณะที่อัตราการว่างงานก็ร่วงไปที่ 3.9% นะครับมุมมองของการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งได้ถูกกัดเซาะโดยการกระโดดพุ่งสูงขึ้นในบรรดาราคาต่างๆและการทำลายนะของห่วงโซ่อุปทานต่างๆโดยทางเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับของทางทำเนียบขาวก็ได้บอกแก่ Financial Times นะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้นะเป็นพื้นที่ของความท้าทายอย่างชัดแจ้ง บรรดาคนอเมริกันนะครับรู้สึกถึงการบีบคั้นของราคานั้น ในขณะที่ทิศทางต่างๆนะคาดการณ์การปรับลงของเงินเฟ้อตลอดปีนี้ ทางประธานาธิบดีและทีมงานได้ถูกโฟกัสและกำลังพยายามที่จะดึงสิ่งนั้นให้ไปต่อไปข้างหน้านะครับมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทางทำเนียบขาวนะครับได้พยายามที่จะลดนะบรรดาคอขวดต่างๆนะจุดท่าเรือสำคัญต่างๆได้ทุบทำลายต่อพฤติกรรมต่อต้านการแข่งขันในบรรดาตลาดต่างๆบางตลาดอย่างเช่นในอุตสาหกรรมเนื้อวัวและส่งเสริมการผลิตน้ำมันให้เพิ่มมากขึ้นทั่วโลกเพื่อที่จะลดราคาน้ำมันต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีการละเว้นการใช้มาตรการอื่นต่างๆนะในการต่อสู้เงินเฟ้ออย่างเช่นนะครับการยกเลิกภาษีต่างๆต่อสินค้านำเข้าของจีน ข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐนะที่ฉับพลันในการปักหมุดทันทีทันใดจากทางเฟดในช่วงปลายปีที่แล้ว และได้แกว่งนะบรรดาตลาดการเงินต่างๆนะทั่วโลกไปมานะครับนานนับเป็นเวลาหลายเดือน แต่จากการอ่านของวันพุธซึ่งส่วนใหญ่นะตรงตามบรรดาการคาดการณ์ต่างๆจากบรรดานักเศรษฐศาสตร์ ไม่ได้ส่งระลอกคลื่นนะครับเข้าไปสู่ตลาดพันธบัตรสหรัฐที่มีมูลค่า 22 ล้านล้านดอลลาร์อย่างฉับพลันทันทีทันใด ยิวนะครับหรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับของตัววัดนะครับ10 ปีร่วงลง 0.01% ไปที่ 1.72% ตามหลังข้อมูลที่ออกมา ด้วยแรงกดดันการขายนะครับที่เปลี่ยนแปลงได้ผลักดันยิวต่อนโยบายนั้นที่อ่อนไหวนะต่อตั๋ว 2 ปีนะเพิ่มขึ้น 0.01% ไปที่ 0.89% ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับทรงตัวเปิดนะที่สูงขึ้น ด้วยการขยายตัวซื้อขายล่วงหน้าในช่วงเช้า เพิ่มขึ้นขณะที่บรรดานักลงทุนได้ย่อยข้อมูลซึ่งปรากฏ นะที่จะ คงให้เฟดนะอยู่บนเส้นทางสำหรับการเพิ่มขึ้นนะของอัตราดอกเบี้ย 0.25% 4 ครั้งในปีนี้ ทางนางทิฟฟานี่ไวดิ้งนะฮะนักเศรษฐศาสตร์นะที่พิมโก้กล่าวว่า เฟดกำลังเผชิญหน้านะทั้งส่วนของตลาดแรงงานซึ่งกำลังแสดงเหมือนมันเข้าใกล้ นะครับ เข้าใกล้ เพิ่มขึ้น นะครับต่อการจ้างงานสูงสุด และเงินเฟ้อที่ถูกยกระดับสูงขึ้น มันเสนอแนะว่านโยบายของพวกเขาควรจะเข้าใกล้มากขึ้นต่อความเป็นกลาง เป็นเช่นตรงกันข้ามนะต่อการเป็นการผ่อนคลายที่พิเศษกว่าธรรมดา เธอกล่าวว่าหมุดนโยบายของพวกเขาเป็นสิ่งนะที่สอดคล้องกับสิ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาข่าวนะครับโดยละเอียดนะครับในเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐก็สรุปให้ฟังคร่าวๆก็คือว่าเงินเฟ้อสหรัฐนี้ที่พุ่งสูงขึ้นนะครับก็อยู่ในหมวดหมู่ของเรื่องที่พักอาศัยกับเรื่องหมวดหมู่ของยานพาหนะที่ใช้แล้วซึ่งเราก็ทราบดีนะครับมัน มาจากเรื่องของการผลิตรถยนต์นะที่เกิดคอขวดจากเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้น2ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้เงินเฟ้อในเดือนธันวาคมเนี่ยสูงขึ้น นะครับแล้วส่วนอื่นก็ยังมีอยู่นะแต่ก็มีบางส่วนก็ลดลงมานะอย่างเช่นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูก็จะมองเห็นว่านะทางประธานาธิบดีสหรัฐเองก็พยายามจะบอกว่าเป็นการฟื้นตัวนะกำลังฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะมีการจ้างงานกลับมามากขึ้นเพราะว่าตัวเลขอัตราการว่างงานมันได้ลดต่ำลงไปถึง 3.9% นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราดูความเป็นจริงที่ประกอบกันก็ต้องบอกว่านะมันยังมีลักษณะของการฟื้นตัวที่ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็มีแรงกดดันจากเงินเฟ้อที่เป็นภัยคุกคามนะที่ทางประธานเฟดเนี่ยบอกว่ามันเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงนะครับก็เตรียมที่จะสู้กับเงินเฟ้อนั่นเองนะครับในปี 65 เนี่ยนะครับโดย นักวิเคราะห์ต่างๆก็คาดการณ์ว่านะเฟดอาจจะต้องปรับอัตราดอกเบี้ยถึง 4 ครั้งนะครับครั้งละจะ 0.25% ถึง 4 ครั้งนะครับในการสู้กับเงินเฟ้อในปีนี้ นะแต่เขาก็มองว่านะ ก็ต้องทำนะครับเป็นเพราะว่ากำลังจะปรับเข้าสู่นโยบายที่เป็นกลางนั่นเองนะคือจะลด QE นะจะไม่เข้าไปสนับสนุนนะทาง นโยบายนะครับทางการเงินนะไม่ผ่อนคลายทางการเงินนะกำลังจะทำนโยบายตึงตัวทางการเงินนะครับ quantitative tightening นั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดในการพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอย่างเข้มข้นกว้างขวางนะครับอย่างมีศักยภาพนะท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะโดยที่ท่านส่งรายละเอียดนะครับชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านนะสมัครเข้ามาผ่านในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit นะครับ @gmail.com นะครับนะผมก็จะนำท่านเข้าสู่กลุ่มนะครับแล้วก็จะจัดส่ง Meeting ID Meeting Password นะของการประชุมนะครับในช่วงรายสัปดาห์บ่ายวันอาทิตย์เนี่ยนะครับไปถึงท่านก่อน15นาทีท่านก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับแล้วก็ท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะครับพันธกิจเป้าหมายในช่องผมนะครับในการให้ความรู้เป็นวิทยาทานธรรมทานนะครับแก่บุคคลชุมชนสังคมนะครับเพื่อให้สามารถปรับตัวอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับก็สามารถร่วมทำได้ตามบัญชีนี้นะครับหรือเพียงแค่ท่านนะครับกดดูกดไลค์กดแชร์กดส่งติดตามนะครับก็ถือเป็นการร่วมพันธกิจเช่นกันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณในทุก ความสนับสนุนนะครับมาในหน้าที่นี้นะครับนะแล้ว ติดตามนะพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ